สวัสดี FC ทุกคนครับ วันนี้พามาชมกรงแมวที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเต็มที่นะครับ แต่ก็ได้แมวมาอยู่สามตัวแล้วนะครับ เข้ามาอยู่บ้านใหม่ ตัวนี้เป็นตัวผู้ อะไรลูก กลัวแล้วลูก ไม่ต้องกลัวพ่อลูก พ่อเอาลูกมาเลี้ยง จะได้อยู่ดีกินดี จะได้ปลอดภัยนะลูกนะ ไม่ได้กินสัตว์ข้างนอก ไม่ได้ไปเบียดเบียนสัตว์ที่นอกนะลูกนะ อยู่ข้างนอกก็อันตรายนะลูกนะ หมาก็เยอะ วิ่งเล่นอยู่ข้างในนี่นะลูกนะ ตัวนี้ชื่อว่า ดูลายเขา เหมือนกับเสือดาวครับ ลายสวยเหมือนกับเสือดาว แล้วก็นี้น้องอะไรโดดขึ้นมาเลย ตัวนี้เสี้ยมมากเลยครับ <laughs> ตัวนี้อยากออกกล้องจังเลย ชื่ออะไรครับ เรา เรียกชื่ออะไรดีเนาะ น่ารักจังเลยตัวนี้เสี้ยมมาก น้องเฮงเฮงก็แล้วกันครับ น้องเฮงเฮง น้องเฮงเฮง ก็มีอาหารมาให้ไว้ให้เขาครับ กินอาหารแล้ว กินน้ำเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ขี้อ้อนมากเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่สวนเขาครับ อยู่ในสวน เวลาเจ้าของสวนเขามา มันก็วิ่งมาหานะครับ แมวตัวนี้เสี้ยมครับ เวลาได้อาหาร เขาอาหารมาให้ ชอบเลย โอ้ โน่น แอบอยู่ปลายเสาโน่น กลัว กลัวไม่กล้าลงมาเลย เรียกชื่อ เอ๊ะ ตัวนี้เรียกชื่อว่าอะไรดีนะ น้องพรรษา น้องพรรษา ลงมาสิลูก เดี๋ยวพ่อเอาไม้ให้ก่ายลงมานะลูกนะ น้องพรรษา เดี๋ยวมาหลายตัวจำชื่อไม่ได้แล้ว ตัวไหนเป็นตัวไหนไม่รู้นะครับ ตอนนี้ก็ทำเอาไม้ขวางให้เขาไต่ลงมาแล้วครับ เดี๋ยวเขาก็ลงมาได้นะครับ อยู่ในนี้นะลูกนะ เล่นในนี้นะ อย่าเพิ่งทะเลาะกันเด้อ อยู่ด้วยกันนะ รักกันนะลูกนะ อยู่เป็นครอบครัวเดียวกันเด้อลูกเด้อ ก้อนเงินก็ชอบใจนะครับ ที่มีเพื่อนมาอีกแล้ว <laughs> ชอบใจใหญ่เลย ชอบใจใหญ่เลยครับ